ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ ขอทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ระวังในเรื่องของขโมยในเรื่องของจะมีคนนะคะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ขยายนะคะ มันจะมีเรื่อง บุคคลที่สาม ที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายกายนะคะ ไม่สบายใจนะคะ เหมือนทำให้คุณ ต้องอยู่นิ่งๆ มันจะมีเรื่องราวบางเรื่องไม่แน่ใจว่า จะเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักไหมนะคะ ที่จะทำให้คุณ รู้สึกไม่สบายใจ แม่หมอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ แต่ก็ยังดีมีเรื่องที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ